สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ อ้ายMchannel ครับวันนี้เราจะทำก้อยเนื้อสดนะครับผมเลือดแดงๆนะครับพอดีมีแฟนคลับเขาอยากให้ทำนะฮะผมนี่มาดูนะครับที่แฟนคลับเขาส่งมานะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนเลยดีกว่านะครับผมนะอย่างแรกนะครับผมเราต้องเอามันออกกันนะครับ เวลาตอนสับบัดไม่ได้สับง่ายๆนะครับ ต่อไปก็มาหั่นชิ้นละน้อยนะครับทุกคน อย่าหั่นใหญ่มากนะครับตอนนี้เราก็ได้ชิ้นเนื้อมาแล้วนะครับผมต่อไปเราก็ จะสับให้ละเอียดนะครับผมทุกคนนะ ต่อไปนะครับเราก็จะหั่นตับกันนะครับ นี่ โอ้พี่น้อง ตับสดๆเลยนะพี่น้องนะ หั่นชิ้นเล็กๆพอนะคนพอดีคำ ต่อไปแล้วก็คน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 อย่างทุกคนนะ ต่อไปเราก็จะหั่นหอมแดงนะครับทุกคนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำปลานะครับทุกคนนะ ผงนัวเข้าไปนะครับทุกคนนะ แล้วก็ข้าวคั่วนะทุกคนนะ ดีงัวเล็กน้อยนะฮะ อยากขมมากก็ใส่ขมนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ขี้เพี้ยไปสักช้อนหนึ่งแล้วกันเนาะ คนให้เข้ากันนะครับ ลองชิมดูนะครับ อันนี้ว่ารสจะได้อย่างที่เราต้องการอย่างไรคนนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ รับก้อยแล้วนะครับผม อ่ะมาครั้งนี้เราก็ มาซิมเบิ่งกันดีกว่านะว่าฝีมือตัวเองจะอร่อยขนาดไหนนะทุกคนนะมา จ้วงๆเลยนะ จ้วยเลยทุกคนมา นี่ ข้าวเหนียวนะทุกคนนะมา อ่ะ จะขาดไม่ได้แตงชอบแตง ก็ทำเองกินเองอร่อยนะเหมือนกันนะเนาะ ขึ้นโดดหน่อยทุกคนเนาะ โอ้อร่อยมากทุกคน วันนี้ กินกลางสายฝนหน่อยเด้อทุกคน ฝนตกลินๆหน่อยๆ อร่อยนะ โอ้ยเมื่อวัน นานได้ทำก้อยทีนะ ไม่ได้ทำเท่าไหร่ ทำผัดกะเพราอะไรพวกนั้น ต้ม คนมา โอ้ พริกหน่อยนะ แดงเลย จัดหวานๆ เนื้อสดๆ ขออนุญาตกินน้ำหน่อยทุกคนนะ โอ้ฝนลงเม็ดแบบ โอ้ธรรมชาติมากนะ แฟนคลับ ผมส่งมานะ บอกว่า อยากให้ผมทำ ลาบก้อย จัดให้แล้วนะเผ็ดๆครับ มากินด้วยกันครับเลย ไม่ได้กินข้าวเที่ยงพอดีนะนี่พอดีนะครับก้อยพอดีนะ พริกหน่อยพริกโดดโดด โคตรแซ่บ นะครับก้อยนะ ต้องเป็นฝีมือ ของ พ่อแอนนะครับ ตาหยองตาหยองโอ้ พ่อหยองนี่ทำอร่อยนะทุกคน เพราะนั้นเขาเรียกว่า ฉายาเชียงเชียงตาเชียงตาเชียง ตอนนี้พ่อแอนจาม <laughs> นะ ก็เหมือนวันเยี่ยมกันนะเนาะคุณเนาะ กินกับบรรยากาศสวยๆนะ ฟ้ามืดๆหน่อย ฝนตกหน่อยๆนะ อะไรต้นมะยม ยมจะลงใส่หัวเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ อะไร พริกหน่อยนะ คอมเมนต์มาได้ทุกคนนะ อยากจะให้ผมทำอะไรนะ เกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาเลยครับผม แล้วทีมงาน อ้ายMchannel จัดให้ทุกคนนะ โอ้โหอร่อยว่ะ พวกนี้ใส่พริกนิดเดียวเนี่ย พริกแม่ผม ทำด้วยเนี่ยเผ็ด ทำเองนะยายหลวยทำเอง คั่วเองอะไรเองตำเองนะ ยอดมาเผ็ดพริก แล้วจะสูตรด้วยนะ ว่าสูตรเขาจะใส่อะไรบ้างเนาะ เหลือสูตร เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่สูตรใครสูตรมัน นี่ก็เป็นสูตรของอ้ายMchannel ทุกคน ไม่ไหวแล้วครับ อิ่มมาก โอ้ กินคนเดียวเนาะ อร่อยคนเดียว เผ็ดเหมือนกันนะทุกคน ก้อยเนื้อ ตับหวานนะ ผ้าขี้ริ้วนะ เลือดสดๆ วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝาก Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mchannel ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบายครับผม อยากจะให้ทำอะไร คอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะครับทุกคนนะ บ๊ายบายครับ